อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับชมกันเลย เรื่องครูบรรจุใหม่ วันนี้ว่างๆและอยากมาเล่าประสบการณ์ ระหว่างไปบรรจุรับราชการที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ ปกติผมเป็นคนภาคกลาง เมื่อสอบบรรจุข้าราชการครูสาขาอุตสาหกรรมได้ ก็ไปเลือกที่ลงโรงเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการ ระหว่างเลือกก็ไม่หลายที่ให้เลือก ทุกคนก็มาขอบอกว่าอยากได้ที่ไหนบ้าง ด้วยความที่ทุกจังหวัดที่เลือกก็ไม่มีใกล้บ้านผมอยู่แล้ว ผมจึงไม่ได้ซีเรียส จึงเหลือแค่ภาคใต้ ด้วยความที่ชอบทะเลมี ใกล้สนามบินก็โอเค ไปโดยไม่ได้คิดอะไรมาก วันไปรายงานตัวก็ขับรถไปรายงานตัวที่โรงเรียน ครั้งแรกที่เห็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนร้าง มีอาคารไม้โรงเรียนสมัยก่อนที่หน้าต่างประตูหายไปหมดแล้ว หลังคาก็เหลือแค่บางส่วน รอบๆก็เป็นป่าปาล์ม มีบ้านอยู่ห่างกัน ก็เดินตามหาผอ.เพื่อรายงานตัว ในห้องเรียนเก่าห้องหนึ่งก็พบผอ.โรงเรียน ก็ลักษณะอ้วนๆ ตัวเล็ก ผิวคล้ำแบบคนใต้ มองรอบๆห้องเห็นมีพระพุทธรูปหลายองค์ หนังสือสวดมนต์บนโต๊ะ พร้อมกลิ่นเหมือนยาสมุนไพร อบอวน ก็คุยเรื่องทำงานผอ.ก็แจ้งว่าได้รับงบประมาณมา100 กว่าล้าน เพื่อสร้างโรงเรียนใหม่ในที่ดินนี้ เพื่อรับครูอุตสาหกรรมมาเพื่อควบคุมงาน ผมก็รับทราบ ที่โรงเรียนมีครู2 คน ตอนนี้ไปทำงานอีกโรงเรียนหนึ่ง เนื่องจากต้องทำเบิกจ่ายในโรงเรียนอื่น ครูอีกคนอยู่แถวนี้ มีเจ้าหน้าที่เอกสาร2 คน งานอีก2 คน หลังจากคุยเสร็จก็พบว่าบ้านพักครูพังหมดแล้ว เหลือเพียงส่วนที่เป็นปูนที่เป็นห้องน้ำ ไฟฟ้าจะมีเฉพาะห้องสำนักงาน โชคดีผมชอบไปแคมปิ้ง แล้วก็เตรียมเต็นท์มาแล้วด้วย จึงขอเอาไปกางบนอาคารเรียนไม้เก่า ที่เตรียมรื้อเพื่อสร้างอาคารใหม่ คืนแรกก็นอนในเต็นท์กลางโรงเรียน ไม่มีน้ำไม่มีไฟ ถ้าอาบน้ำก็ต้องเดินไปอีก300 เมตร ในห้องน้ำบ้านพักครู แบบโอเพ่นหลังคา กิจกรรมเป็นไปแบบนี้ทุกวัน ทุกเย็นผมจะปั่นจักรยานไปกินข้าวตอนค่ำๆเป็นกิจวัตร ระหว่างทางก็จะผ่านบ้านชาวบ้าน แทบทุกบ้านมองทะลุเข้าไปข้างใน เหมือนจะมีศาลอะไรสักอย่างอยู่ในบ้าน และก็จะมีเสียงสวดมนต์ตอนเย็นแบบที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธตลอดเวลา บางทีก็มีการเข้าทรงกัน มีเสียงดังเป็นระยะ ด้วยความที่ผมเป็นพุทธและเชื่อเสมอว่าเราทำดีต้องได้ดี จึงไม่ได้สนใจคิดว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคน วันหนึ่งผมทานข้าวที่ร้านแถวโรงเรียน อยู่ๆก็มียายนุ่งพนาง คล้ายสลงมานั่งจับบ่า พูดเป็นภาษาใต้แบบฟังไม่เข้าใจ จับใจความได้ประมาณว่า มาทำอะไรที่นี่ ทำไมถึงมานี่ ตาย ผี ป่าช้า ก็ฟังไม่เข้าใจบ้างก็ชวนคุย ก็เลยรู้ว่าเป็นคนแถวนี้ ผมทานเสร็จก็กล่าวลา ยายก็จับมือไว้และพูดอะไรสักอย่างเร็วๆ คล้ายคาถาที่ผมฟังไม่เข้าใจ คืนนั้นผมอยู่ทำงานในสำนักงานคนเดียวจนถึงค่ำเพื่อเร่งทำเกี่ยวกับแปลนโรงเรียน อยู่ๆไฟก็ดับ ด้วยความที่โน้ตบุ๊กแบตยังมี ก็พิมพ์งานต่อ มีเสียงลมหวีดพัดเข้ามาผ่านประตูไม้แบบสองบานสไตล์โรงเรียนเก่า มีเสียงประตูดังปึงปังปัง ผมลุกขึ้นไปล็อกประตู มีบางสิ่งสีดำพุ่งชนหน้าผมอย่างแรงจนน้ำตาไหล ผมปัดมันออกอย่างรวดเร็วพร้อมพุทธนั่งลงกับพื้น พลางหันไปมองทั่วทั้งห้องจรดเพดาน ผมเห็นฝูงค้างคาวจำนวนมากบินวนเป็นวงกลมอยู่ในห้อง ผมค่อยๆ คลานหลบออกไปที่ประตู ไม่นานทุกอย่างก็สงบ ไฟก็ติดติดดับดับๆตลอดเวลา ผมเข้านอนในเต็นท์ เสียงไม้พื้นดังลั่นพร้อมเสียงประตูหน้าต่างดังตลอด แต่ผมไม่แคร์ คิดว่าแค่พายุจะมาแล้วก็หลับไป กลางดึกผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงสวดมนต์แบบพุทธดังแว่วมาจากอาคารสำนักงาน ผมเดินลงไปดู เห็นผอ.นั่งคุกเข่ากับพื้น สวดมนต์อยู่ แกหันมาแล้วก็หยุดสวด แกตอบว่าวันนี้แกจะกลับบ้านไปหาญาติ และแกก็ขับรถออกไป ผมกลับไปนอนเหตุการณ์ทุกอย่างปกติ หลังจากนั้น คนงานและเจ้าหน้าที่ก็มองผมแปลกไป เหมือนนับถือผมมากขึ้น ผมก็คิดว่าเพราะผมทำงานเดินหน้าได้ไวละมั้ง ก็ไม่ได้คิดอะไร งานสร้างโรงเรียนก็เริ่มจากรื้อโรงเรียนไม้เก่าออก ระหว่างนั้นก็ทำการประมูลไม้ แบบยื่นซองเสนอราคา ใครให้มากกว่าคนนั้นได้ไป ระหว่างประมูลยายแก่คนนั้นก็มายืนหน้าประตูโรงเรียน มองดูไกลๆอยู่นานแต่ไม่พูดอะไร จนได้ผู้ชนะ วันทำการรื้อไม้โรงเรียน รื้อไม้หลายวันก็ไม่เสร็จ จึงเข้าไปสอบถามทำไมล่าช้า หัวหน้าคนงานบอกว่าคนงานลาออกไปหลายคน มาแล้วก็ออก บางคนก็หนีหายไปเลยไม่รู้ทำไม ผมก็กำชับว่าให้ทำตามกำหนด ไม่งั้นผมจะปรับ หลังจากรื้ออาคารแล้ว ผมก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ โดยได้เช่าบ้านไม้เก่าไม่ไกลจากโรงเรียน วันหนึ่งผมต้องไปอยู่เวรกลางคืนที่โรงเรียน ก็นอนบนเปลอยู่ข้างๆสำนักงาน ไม่นานก็ได้ยินเสียงพูดไวๆแบบที่ไม่เข้าใจ มันดังนานเบาบ้างดังบ้าง จึงลุกขึ้นเดินหาต้นกลอเสียงพร้อมไฟฉายหนึ่งกระบอก ไหนๆก็นอนไม่หลับแล้วก็เดินหาเลยละกัน หลังโรงเรียนจะมีต้นไทรต้นใหญ่มากๆ พยายามเดินไป ฟังเสียง พอเดินเข้าใกล้เสียงก็เงียบไป พอกลับออกมาก็ดังอีก เป็นแบบนี้อยู่นานจนเลิกสนใจ แล้วก็กลับไปนอนต่อ เช้าวันรุ่งขึ้นป้าเจ้าหน้าที่ก็มาลงชื่อทำงานกับผม ขณะเซ็นชื่อก็หงายหลังล้มพับไปกับพื้น พร้อมชักกระเดวกระเดวตาเหลือกมองมาทางผม ผมก็เรียกคนงานมาอุ้มพาไปโรงพยาบาล แล้วขับรถตามไป ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอพยาบาลพยายามฉีดยา แต่ฉีดยาไม่เข้า พร้อมกรีดร้องเสียงดัง บุรุษพยาบาลหลายคนมาพยายามจับมัดป้าแก่ ในที่สุดแกก็สะบัดหลุดวิ่งออกจากไปที่ถนน บุรุษพยาบาลก็วิ่งตามป้าแก แกกระโดดให้รถชน โชคดีรถขับไม่เร็วจึงบาดเจ็บไม่มาก บุรุษพยาบาลจึงจับมัดกับเตียง แต่ก็ยังร้องลั่นโรงพยาบาล ร้องอยู่นานมาก แกก็พยายามมองตาถลนมาที่ผม เอามือเอื้อมมาจับไม่รู้ทำไม ไม่นาน ชาวบ้านก็พาผู้ชายคนหนึ่งมา อายุน่าจะไม่เกิน 40 แต่ตัวนุ่งสลงไม่ใส่เสื้อ มีลูกทีมมากัน2-3 คน โดยบอกคนนี้เป็นเหมือนพ่อหมอ แกเข้ามือกดที่หน้าผากของป้าเจ้าหน้าที่ จี้ปุ๊บเงียบปั๊บ สงบเลย ฉีดยาได้เลย ผมเลยเรียกลูกสาวป้าแกให้มารับกลับบ้าน
กลับไปที่โรงเรียนก็เตรียมทำงานปกติ ไม่นานก็มีชาวบ้านร่วม 20 คนมาที่โรงเรียน พากันเดินไปที่ต้นไทรใหญ่หลังโรงเรียนนำโดยพ่อหมี ผมก็เดินไปดูว่าเขาทำอะไร ก็พบกับป้าเจ้าหน้าที่กำลังคลานเลื้อยๆบนพื้นหน้าต้นไทรพ่อหมอก็สวดคาถาเบาๆ ไม่นานป้าเจ้าหน้าที่ก็หยุด จัดญาติก็พากันหามออกไปผอ.โรงเรียนก็เดินมาหน้าตาตื่นมาว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อหมอก็บอกว่าพาเขามาส่งที่เดิม แล้วก็หันมาบอกผมกับผอ.ว่ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าของที่เขาถูกรบกวนผอ.ก็เถียงกับพ่อหมออยู่พักหนึ่ง ว่ามาพัฒนา อยู่ดีๆพ่อหมอก็ตาเหลือก มือข้างหนึ่งถือมีดหมอ อีกข้างจิกผอ.พร้อมดึงอย่างรุนแรงจนหัวผอ.โยก ผมได้แต่ตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก พ่อหมอก็มีมีด แกก็ตะโกนเป็นภาษาอะไรสักอย่างไม่เข้าใจอยู่นาน อันนี้พี่พนักงานแปลได้ว่าเหมือนกับว่าอย่ามายุ่ง ยื้อกันไปมาอยู่นาน ผมผอ.ก็ขาดหลุดติดมือพ่อหมอ จนผอ.หลุดออกมาได้ แกก็คลานคลานหลบไป พ่อหมอก็เอามีดมาชี้หน้าผม จ้องอยู่สักพักก็ฟุบลง ไม่นานก็ฟื้นมาพูดปกติ ไม่นานหลังจากนั้นผอ.ก็ทำบุญเชิญพระมาฉันเพลแกก็เอาบทสวดอะไรสักอย่างมาให้พระสวด ทราบทีหลังว่าเป็นบทไล่ผีหรือถอนของอะไรประมาณนี้ แต่พระไม่สวดให้ แต่การทำบุญก็จบไปได้ด้วยดี ตอนนี้การจัดซื้อจัดจ้างสร้างโรงเรียนได้ผู้ชนะแล้ว ก็เริ่มมีการปรับพื้นที่ มีการขุดตรงนู้นตรงนี้ วันหนึ่งผอ.ก็สั่งให้รื้อถอนศาลพระภูมิเจ้าที่ คนงานก็เอาแมคโครมาขุดตามคำสั่ง หลังจากนั้นลูกๆของคนงานที่มาสร้างเพิงที่พัก ก็จะร้องไห้ทั้งคืน ไม่เว้นแม้แต่เด็กโต
เป็นแบบนี้อยู่หลายวัน จนวันหนึ่งคนงานทนไม่ไหว ก็พากันมาที่สำนักงาน บอกว่ามีคนมาเข้าฝันว่าไปรบกวนเขา ถ้าไม่หยุดจะฆ่าให้หมด ก็ทำการพูดคุยสรุปคือ จะทำการตั้งศาลพระภูมิในจุดใหม่ ก็ดำเนินการตั้งศาลเชิญพ่อหมอมาทำพิธี ระหว่างทำพิธี คนงานก่อสร้างหลายคนก็ของขึ้น พยายามเข้ามาทำลายศาลพูดภาษาที่ไม่เข้าใจ ไม่กล้าบอกว่ายาวี เพราะผมก็ไม่รู้ว่ายาวีพูดยังไง จนเสร็จพิธีก็สงบลง คืนนั้นทุกอย่างแย่ลงกว่าเดิม
ผมกลับมาที่บ้าน ในบ้านพักหากต้องการไปห้องน้ำจะต้องผ่านทางเดินแคบๆ วันนี้มีน้องตุ๊กแกมาเกาะอยู่3ตัว แต่ที่แปลกคือ วันนี้มันกระโดดใส่ผม อีกทั้งวิ่งตาม ครั้งรอบแรกยังคาดว่ามันอาจตกใจ แต่รอบสองมันก็ยังโดดใส่เช่นเดิม แต่ด้วยความที่ไม่กลัวจึงจุดเศษมะพร้าวใส่ถังจุดไปรมควันจนมันหายไปหมด ทั้งคืนนี้รู้สึกว่ามีคนมาตะโกนเรียกทั้งคืน จนวันรุ่งขึ้น ก็พบว่ารถยนต์ของผมที่จอดไว้หน้าบ้านพัก โดนทุบบุบไป 2-3 จุด สอบถามคนใกล้เคียงทุกคนก็ทำมีพิรุธไม่ยอมตอบคำถาม ที่โรงเรียนคนงานหายไปเกินกว่าครึ่ง คนที่เหลือก็มาบอกว่าทำพิธีไม่ถูกต้องประมาณนี้ จนเขานำคนของตนเองมาทำพิธีตั้งอีกศาลหนึ่ง ยายที่นุ่งสรงคนเดิมก็มาที่พิธี พยายามทำลายพิธี แกพูดได้ประมาณว่าอย่ามายุ่ง แล้วก็เอาเครื่องเซ่นไปกินต่อหน้าต่อตาคนทำพิธี เนื่องจากในที่ดินมีบ่อน้ำ เนื่องจากมีคนมาลักลอบขุดดินไปขาย จึงต้องมีการปรับพื้นที่ ขุดถมตลอด วันหนึ่งอยู่ๆคนขับแมคโครขุดเจอโครงกระดูกคนนับ10คนอยู่ในบ่อน้ำทั้งบนพื้นดิน ทางผอ.ก็พยายามปิดข่าว กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาที่โรงเรียนเพราะตรวจสอบพบว่าที่นี่เป็นที่ฝังศพเก่า แล้วก็พูดประมาณว่าที่ดินหลวงส่วนใหญ่ก็เป็นป่าช้าเก่าทั้งนั้นแหละ บริษัทที่ได้งานก่อสร้างก็ทำพิธีใหญ่ แต่ไม่ได้มีการขุดสิ่งใดขึ้นมา ผมคุมการก่อสร้างอยู่นาน จนขึ้นโครงสร้างอาคารเสร็จ ก็ทราบว่าพ่อของผมมีอาการหัวใจวาย จึงทำการสอบย้ายเพื่อกลับมาใกล้ๆบ้าน ระหว่างรอคำสั่งย้าย ก็มีพิธีทรงเจ้าเหมือนเทศกาลกินเจ ผมก็ไปโรงเรียนตามปกติ แต่วันนี้มีคนชุดขาวมาที่โรงเรียนหลายคน ผมก็เข้าไปดูว่ามีเหตุการณ์อะไร สิ่งที่ผมเห็นคือน้องเจ้าหน้าที่ธุรการผู้ชาย และนักการเหมือนเริ่มทำการเข้าทรง มีเหล็กเสียบตามปาก แก้ม น้องผู้หญิงก็อยู่ไม่ไกล สอบถามผู้มาทำพิธีก็บอกว่า เหมือนน้องเขาทรงเจ้ามานานแล้ว ครอบครัวก็เป็นคนทรง ผมงงมากทำงานมาด้วยกันเกือบปีไม่รู้เลย ผมก็ปล่อยให้เขาไปทำพิธีกันจนเสร็จ ระหว่างนั้นก็มีเหมือนพ่อหมอมาทักผม บอกผมว่าให้ผมออกไปจากที่นี่ เขาทำอะไรไม่ได้ แต่เขาจะทำคนรอบตัว ผมก็ถามไปว่าหมายถึงอะไร มีคนเสียประโยชน์จากที่นี่ เขาทำของใส่ให้คนที่อยู่ชิบหาย คนที่อยู่ที่นี่เขารู้ดี เป็นคนนอก และเขาก็ทำพิธีเหมือนให้พรอะไรให้ทำนองนี้ ผมก็ออกมาจากพิธีแบบงงๆ ไม่นานก็มีหนังสือมาให้ไปรายงานตัวที่ทำงานใหม่ เป็นอันว่าผมสร้างโครงสร้างพื้นฐานเสร็จ ก็ปล่อยให้ครูคนใหม่รับผิดชอบต่อไป กลับไปตอนปัจจุบันโรงเรียนนี้สร้างเสร็จแล้วครับ แต่มีเหตุการณ์อะไรไหมนั้น ผมไม่อาจทราบได้อีกแล้ว